สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้น ของผมนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ดูดวงกับพี่ป๊อปชวลันบัณฑิตนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของคน สิบสอง ราศีนะครับ เกี่ยวกับดาวประจำตัวของท่านว่าแต่ละเดือนนะครับ ตั้งแต่ที่ท่านดูคลิปวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ท่านจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวของท่านในแต่ละเดือนนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของคนราศีเมถุนนะครับ ราศีเมถุนปีนี้ผมจะบอกได้เลยว่าท่านค่อนข้างจะ มึนงง หลงมั่วไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านจะพักเสริฐมนอันนี้คือภาษาโหราศาสตร์ไทยนะครับ พัก แปลว่าถอยหลัง เมื่อดาวถอยหลังนะครับ แสดงให้เห็นว่าตัวท่านเองจะเริ่มขี้เกียจคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ ครับ เมื่อดาวเสริฐนะครับ แปลว่าท่านจะทำอะไรเร็วใครก็แล้วแต่นะครับ ที่มีหัวทางด้านธุรกิจการค้าอยู่แล้วราศีเมถุน ช่วงนี้เป็นช่วงก่อโกยนะครับ มนแปลว่าเดี๋ยวเดินหน้า เดี๋ยวถอยหลัง เดี๋ยวอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเดินหน้า เดี๋ยวถอยหลัง เดี๋ยวกลับมาที่เดิม ท่านจะมึน ท่านจะงงไปหมดช่วงนี้ ท่านจะต้องใช้สติสตังค์มากๆเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน นับตั้งแต่วันที่ท่านดูคลิปนี้นะครับ มาฟังกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ณ ช่วงนี้ตั้งแต่นะครับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ จนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับ คิดอะไรก็ไม่ออก มึนๆ งงๆ นะครับ ณ ช่วงนี้สิ่งที่ราศีเมถุนควรจะทำตัวใหม่นั่นก็คือว่า ท่านจะต้องลุกขึ้นมาวางแผน ท่านอาจจะยังไม่ต้องลงมือทำนะครับ เอากระดาษปากกามาขึ้นโครงงานต่างๆ เมื่อดาวพักนะครับ มันจะส่งผลให้คนคนนั้นรู้สึกขี้เกียจ ไม่อยากจะทำอะไรเลย สิ่งที่เคยคิดได้ทำได้ มันจะคิดไม่ได้ ทำไม่ได้นะครับ แต่ข้อดีคือมันพักนะครับ กลับไปอยู่บ้านดาวคู่มิตรก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แต่ว่าบางคนที่ดวงไม่ค่อยดีนะครับ พื้นดวงแย่ๆ มันจะเกิดสิ่งนี้ก็คือคิดไม่ออก ทำอะไรไม่เป็น มันอยากอยู่นิ่งๆอย่างเดียว ซึ่งมันก็จะเสียประโยชน์กับชีวิตไปนะครับ จนถึงวันที่สี่กรกฎาคมนู่นแหละนะครับ ท่านถึงจะเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองน่ะกระตือรือร้นกระปี้กระเป๋าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดาวประจำตัวราศีเมถุนนะครับ ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมจะกลับมาเป็นเกษตรในราศีเมถุนนะครับ เกษตรแปลว่ามั่นคงนั่นเอง มาดูกันต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนนะครับ จะเดินเสริฐภาษาโหราศาสตร์ไทยเรียกเสริฐนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ชาวราศีเมถุนจะต้องเจอกับตัวเองนั่นหมายความว่าตัวเองจะเป็นคนคิดเร็ว ทำเร็ว พูดเร็ว ท่านระวัง อุบัติเหตุ เข้าครัวระวังมีดบาดเจอนงเจอน้ำเนี่ยต้องระวังหมดท่านจะต้องระวังไว้ในช่วงนี้เพราะว่า เมื่อดาวของท่านเสริฐแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยไปเจอองศาเดียวกับดาวราหูพุธกับราหูนะครับเป็นคู่ศัตรูใหญ่คู่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับณช่วงนี้ท่านจะโดนเรื่องอุบัติเหตุแล้วนะโกหกหลอกลวงนะครับการโดนเปิดเผยความลับจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับเครดิตท่านจะเสียณช่วงนี้นะครับระวังไว้นะครับ ต่อไปนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับจะเป็นอย่างไรพุธเสิร์ชอีกแล้วนะครับผมถึงบอกว่าปีนี้ทั้งปี ชาวเมถุนนะครับค่อนข้างจะไม่ ไม่มีความเสถียรสักเท่าไหร่มีแค่บางเดือนเท่านั้นนะครับจากที่คุณเคยเป็นเต่าไม่เอาอะไรเลยช่วงนี้จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมีพลังพลังงานมันเยอะอันนี้คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแบบนี้รีบตักตวงฉวยโอกาสดีๆไว้นะครับใครที่เคยเร็วอยู่แล้วมันจะกลายเป็นข้อเสียนั่นคือมันทำอะไรเนี่ยเร็วเกินไปนะครับแทนที่จะได้กำไรมากกว่านี้แทนที่จะสมหวังมากกว่านี้อะไรอะไรมันเร็วปุ๊บมันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวราศีเมถุนณช่วงนี้นั่นก็คือมันจะไปเร็วเรื่องการเงินนะครับใครที่ทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับจะต้องดีลเงินไว้ช่วงนี้ข่าวเร็วอาจจะได้เงินเร็วอันนี้เป็นข้อดีนะครับข้อเสียคือว่าเซ็นสัญญาเร็วไปหรือว่าทำอะไรเร็วไปนะครับลืมคิดหน้าคิดหลังลืมคิดว่าผลเสียลืมคิดว่าผลได้ผลเสียที่ตามมามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำให้คำพูดของเราเนี่ยมันเป็นการไปเสียหายเรื่องการเงินนะครับต้องระวังณช่วงนี้จนถึงวันที่ สิบสาม สิงหานะครับต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนจะเสิร์ชอีกแล้วก็คือเดินเร็วอีกแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหานะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สิ่งที่ท่านจะต้องเจอนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมคำพูดคำจาท่านจะต้องระมัดระวังนะครับการกินการปฏิบัติตัวในวงสังคมท่านจะต้องระมัดระวังกับเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมมันเร็วไปแปลว่าอะไรนะครับคำพูดก็เร็วความคิดก็เร็วทำให้ท่านเสียหายการตัดสินใจต่างๆกับสังคมรอบข้างมันจะเสียหายเลยนะครับทะเลาะกับญาติพี่น้องในบ้านช่วงนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็ อาหารการกินเมื่อท่านไปออกสังคมไปเจอผู้คนไปกินข้าวนอกบ้านอาหารเป็นพิษเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ท่านจะต้องเจอณช่วงเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับถึงวันที่ สิบเก้า กันยาสิ่งที่ชาวราศีเมถุนจะต้องเจอการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านรถเสียห้องน้ำมีปัญหาน้ำรั่วนะครับการเงินจะรั่วไหลในช่วงของเดือนนี้ด้วยท่านจะต้องระวังจดไว้เลยนะครับอันไหนที่ควรจำแล้วเดี๋ยวผมจะลงวันที่วันที่จะเกิดนะครับทุกๆคลิปเนี่ยไว้ที่คอมเมนต์เลยท่านเข้าไปจดไปลอกจากตรงนั้นได้เลยนะครับต่อไปจะเป็นอย่างไรมาฟังกันต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ จนถึงวันที่ เก้า ตุลาจะเป็นอย่างไรบ้าง ดาวพุธนะครับจะมนมึนมึนงงงทำอะไรไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องระวังนั่นคือ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อาการท้องเสีย อาการท้องผูกตับไตไส้พุงท่านไม่ค่อยดีนะครับ ปากเป็นแผลนะครับ เตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะครับ อะไรที่คิดว่ามันจะเป็นพิษต่อเราเรื่องอาหาร อะไรที่คิดว่าจะทำให้เราป่วยช่วงนี้หลีกเลี่ยงให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องอากาศ ต่อไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกา ชาวราศีเมถุนนะครับ มีความเสี่ยงทางด้านคำพูดอย่างใหญ่หลวงนะครับ ท่านจะเกิดอาการทะเลาะทะเลาะกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับ คำพูดนิดคำพูดหน่อย ก็จะสร้างปัญหาให้ท่านได้นะครับ ผมถึงบอกว่าราศีเมถุนปีนี้ถือว่าไม่ค่อยดี เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเดินผิดปกติ ผิดปกตินะครับ แทบจะทั้งปีเลย ทีนี้ราศีเมถุนก็ต้องทำใจ แต่ว่าทุกอย่างมีแก้มีวิธีแก้ไข ต่อไปนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ จนถึงจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ช่วงนี้นะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ จะเข้าข่ายปัญหาและอุปสรรคนะครับ อุปสรรคปัญหาเก่าๆจะเกิดขึ้นเต็มๆเลยนะครับ คำพูดเก่าๆหรือว่า เรื่องราวเก่าๆนะครับ ที่ท่านเคยมีปัญหามา มันจะกลับมาแล้ว มากลับมาทำให้ท่านปวดหัวนะครับ ปัญหาเก่าๆ อุปสรรคเก่าๆที่ท่านลืมไปแล้ว หรือคิดว่ามันจบไปแล้ว ช่วงนี้มันจะกลับมาหลอกหลอนท่านนะครับ มันจะต้องกลับมามีเรื่องให้ท่านวุ่นวายแน่นอน ณ ช่วงนี้นะครับ ระวังไว้นะครับ และตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวานะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาปี หกสาม นี้นะครับ สิ่งที่ชาวราศีเมถุนนะครับ จะต้องเจอนั่นก็คือ ท่านจะต้องเข้าไปใกล้ชิดกับคนรักคู่ครอง ของตัวเราเองและของคนอื่นนะครับ ราศีเมถุนจำไว้เลยนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับ ชีวิตครอบครัวคนอื่นเขา ถ้าเป็นเรื่องงานก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นท่านจะต้องระวังนะครับ พอหลัง สามสิบ ธันวาไปแล้วก็จะขึ้นปีใหม่นะครับ เป็นปี หกสี่ ชาวราศีเมถุน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าดาวประจำตัวปีนั้นๆของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยชาวราศีเมถุนไม่ต้องตกใจนะครับ บอกว่าเฮ้ยพี่ป๊อปมีแต่เรื่องไม่ดีอ่ะไม่เห็นมีเรื่องดีเลยนะครับ เรื่องดีนิดเดียวนะครับ เรื่องไม่ดีล่อเข้าไปสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วลองฟังดีๆ มันไม่ได้แย่ถึงขนาดคอขาดบาดตายจะต้องเสียชีวิตเข้าโรงพยาบาลขนาดนั้น มันเป็นเรื่องแย่จากตัวเราเอง เพราะดาวประจำตัวของเรานะครับ มันพักเสิร์ชมนมาแทบจะครึ่งปีเลยนะครับ จนถึงปลายปี เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเรื่องตามวันเวลาที่ผมบอกแบบนี้แหละนะครับ เรื่องเบาหรือเรื่องหนักมันอยู่ที่ว่าพื้นดวงของท่านเมื่อเปิดดวงมาแล้ว จะมีดาวพฤหัส นะครับ ดาวเสาร์จะคุ้มครองท่านเข้มแข็งแค่ไหน เท่านั้นเองนะครับ หรือไม่นั้นท่านสำรวจตัวเองว่า ถ้าท่านเป็นคนที่มีวาจาหนักแน่นนิ่งอยู่แล้วนะครับ ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป เพราะฉะนั้นท่านจะประคับประคองตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้วิธีแก้เคล็ดง่ายๆของชาวราศีเมถุน จริงๆราศีอื่นผมไม่ได้บอกเรื่องแก้เคล็ดนะครับ แต่เห็นว่าชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะอันตรายในเรื่องของความคิดความอ่าน แล้วก็ดาวประจำตัวของท่านมีปัญหาด้วย เดินมีปัญหาแน่นอนทั้งปี เพราะฉะนั้นถ้าท่านปิดวาจาตัวท่านเองได้จนถึงปลายปีท่านจะดีมากนะครับ ในเรื่องเก็บหอมรอมริบทั้งหลายเกี่ยวกับการเงินการทอง ถ้าท่านตั้งเป้าไว้แข็งใจสักนิดหนึ่งนะครับ แบ่งสัดส่วนเงินให้ดีๆ ใช้เงินให้ระวังท่านจะไม่เดือดร้อนแน่นอนนะครับ ในเรื่องของชาวบ้านคนอื่นณช่วง ปีนี้ถ้าไม่ยุ่งได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ และสำคัญที่สุดคือตัวท่านเนี่ย มันจะเป็นปีนี้มันจะเหมือนคนที่พูดวกไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคนแก่นะครับ ตั้งสติดีๆด้วยตัวเราเองก่อน ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาเรื่องจากตัวเองก่อน ก็คือสติสัมปชัญญะที่ดี ผมว่า ยังไงก็รอดนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ขอโชคดีตลอดปี หกสาม นะครับ สวัสดีครับ